วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูผู้สอน คุณครูยุพิน อรัญรักษ์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ ประเภทของงานประดิษฐ์ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์นะคะ เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่มีในบ้านหรือหาได้ง่ายนะคะ ในท้องถิ่นมาทำเป็นของเล่นของใช้แล้วก็ของตกแต่งนะคะ เรามาดูตัวอย่างของงานประดิษฐ์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของงานประดิษฐ์จากวัสดุแล้วก็เศษวัสดุนะคะ อย่างเช่นขวดพลาสติกนะคะ ก็นำมาประดิษฐ์เป็นรถของเล่นนะคะ กระดาษและวัสดุธรรมชาติก็คือพวกกิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งต่างๆนะคะ เรามาประดิษฐ์เป็นที่คั่นหนังสือนะคะ เชือกฟางเราก็นำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากเชือกฟางนะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นการนำวัสดุและเศษวัสดุที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ เช่น ขวดพลาสติก เชือกฟางนะคะ กระป๋องเครื่องดื่ม ฝาขวดน้ำอัดลม ลวดมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่มีประโยชน์นะคะ เป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะมีพวกขวดพลาสติกนะคะ ฝา นะคะ ฝาขวดแปรงสีฟันนะคะ หรือว่าเชือกฟางต่างๆนะคะ
Make more time.
ต่อมานะคะ เรามาดูประเภทของงานประดิษฐ์กันบ้างนะคะ ซึ่งงานประดิษฐ์แบ่งตามประโยชน์ได้ 3 ประเภทดังนี้นะคะ 1. ของเล่น คือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ก็อย่างเช่นเห็นไหมมีว่าวนะคะ กังหันกระดาษนะคะ จรวดกระดาษหรือว่าโทรศัพท์จากแก้วกระดาษนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ 2 คือของใช้ คือสิ่งที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น พัดกระดาษนะคะ ถุงผ้า กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียน ที่คั่นหนังสือ 3 นะคะ ของตกแต่ง คือสิ่งที่เราใช้ประดับตกแต่งร่างกายหรืออาคารสถานที่ให้สวยงามนะคะ ก็เช่นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ปลาตะเพียนแขวน เข็มกลัดจากเกล็ดปลานะคะ หรือสร้อยลูกปัดนั่นเอง
Make more time.
ต่อมานะคะเรามาดูประโยชน์ของงานประดิษฐ์กันบ้างนะคะ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะ1คือ ทำให้เรามีของเล่นของใช้และของประดับตกแต่งไว้ใช้งานนะคะ 2เกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตนเองนะคะ 3ทำให้เราเป็นคน เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ 4ฝึกความมุ่งมั่นและความอดทนในการทำงาน 5มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ชิ้นงานขึ้นมานะคะและ 6ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะในการซื้อของเล่นของใช้แล้วก็ของตกแต่งนะคะ ต่อมานะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ เราจะทำกิจกรรมที่1นะคะประเภทและประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะซึ่ง จะอยู่ในหน้าที่82นะคะหน้าที่82เนี่ยให้นักเรียนลากเส้นทึบตามแนวเส้นประเฉพาะที่เป็นงานประดิษฐ์นะคะ เราก็มาดูนะคะเขาบอกว่างานประดิษฐ์จากกระดาษนักเรียนก็ดูภาพนะคะว่าภาพไหนนะคะที่เป็นงานประดิษฐ์จากกระดาษนะคะก็ให้นักเรียนขีดเส้นตามรอยประเลยนะคะในส่วนของตารางเขาถามว่านักเรียนสามารถหาวัสดุในการประดิษฐ์สิ่งของเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะนักเรียนก็ดูว่าเอ๊ะสิ่งของเหล่านี้เราจะหาได้จากที่ไหนนะคะถ้าเราหาจากในบ้านของตนเองนะคะเราก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไป ต่อไปในหน้า 83 นะคะให้เราดูงานประดิษฐ์จากพลาสติกนะคะนักเรียนก็ดูว่าภาพไหนที่เป็นภาพงานประดิษฐ์จากพลาสติกให้เราขีดเส้นประตามแนวไปหาภาพนั้นนะคะแล้วดูว่าเราจะสามารถหาวัสดุในการประดิษฐ์สิ่งของเหล่านี้ได้อย่างไร ในหน้า 84 นะคะเขาบอกว่า นักเรียนระบายสีลงในภาพเพื่อจำแนกประเภทของงานประดิษฐ์นะคะโดยระบายสีแดงลงในภาพที่เป็นของเล่น ระบายสีเหลืองนะคะลงในภาพที่เป็นของใช้นะคะ ระบายสีเขียวนะคะลงในภาพที่เป็นของตกแต่งนะคะต่อมาในหน้า 85 นะคะข้อ 3 เขาถามว่านักเรียนสังเกตภาพแล้วนำตัวเลขนะคะไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องจะมีภาพมาให้นักเรียน 5 ภาพนะคะแล้วข้างล่างจะมีข้อความนะคะมี 5 ข้อให้นักเรียนดูว่าอย่างข้อ 1เขาถามว่า งานประดิษฐ์จากภาพจากการพับกระดาษเป็นของเล่นนักเรียนก็เงยหน้าขึ้นมามองเอ๊ะ ใน 5 ภาพนี้นะคะมีงานประดิษฐ์ที่ไหนที่เกิดจากการพับกระดาษเป็นของเล่นถ้านักเรียนดูแล้วอ๋อภาพที่ 3 นี่เองนักเรียนก็เขียนหมายเลข 3 ลงไปนะคะต่อมา ในหน้า 86 ค่ะ ในหน้า 86เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพของเล่นของใช้และของตกแต่งนะคะจากนั้นให้ตอบคำถามให้ถูกต้อง อย่างภาพที่1คือภาพอะไรคะ ใช่รถของเล่นไหม รถของเล่นนะคะทำจากอะไรนะคะข้อแรกก็ถามว่าสิ่งของนี้คืออะไรนักเรียนก็เขียนเลยค่ะว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย รถของเล่นนะคะเขียนไปว่ารถของเล่นข้อ2เป็นงานประดิษฐ์ประเภทอะไรของเล่นของใช้ของตกแต่งแน่นอนรถของเล่นก็ต้องเป็นของเล่นให้เราขีดเครื่องหมายถูกไปที่หน้าคำว่าของเล่นนะคะ ข้อ3ก็ถามว่าทำจากวัสดุอะไรนะคะไม้กระดาษพลาสติกหรือว่าอื่นๆอันนี้คือพลาสติกนะคะขวดพลาสติกเราก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไป มีประโยชน์อย่างไรนะคะก็คือทำให้เรามีความสนุกสนานเพลิดเพลินต่อมาในหน้า 87 นะคะข้อ 5 ก็บอกว่านักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในนะคะช่องวงกลมหน้าข้อความที่เป็นประโยชน์ของงานประดิษฐ์นักเรียนก็ดูนะคะว่าประโยชน์ของงานประดิษฐ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะถ้าเรียนจำไม่ได้ลองย้อนเปิดในหน้า 81 นะคะหน้า 81 เขาจะบอกในเรื่องของประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะแล้วนักเรียนก็ทำลงไปนะคะข้อ 6 เขาบอกว่าเมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องประเภทของประโยชน์ ขอโทษค่ะเมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องประเภทและประโยชน์ของงานประดิษฐ์แล้วนักเรียนเข้าใจอย่างไรนะคะให้เลือกคำตอบที่กำหนดให้ลงมาเติมในช่องว่างนะคะคำตอบที่กำหนดให้มีคำว่าสร้างสรรค์ วัสดุหรือเศษวัสดุ ผลงานและก็คำว่าท้องถิ่นนะคะให้นักเรียนนำมาเติมด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเอามาส่งในวันจันทร์นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้ครบนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เขียนชื่อในเล่มของตัวเองให้นักเรียนเขียนชื่อด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะเราจะมาดูการพับกระดาษเป็นของเล่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
Make more time.